ห้างโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลตอกย้ำกันเป็น destination ที่สร้างความสุขในทุกๆวันของชีวิต ชวนทุกครอบครัวทั่วไทยมาช็อปชิลรับซัมเมอร์ในแคมเปญ ROBINSON Hello Summer Chill จัดเต็มทั้งไอเทมคอลเลคชันซัมเมอร์จากแบรนด์ชั้นนำในทุกกลุ่มสินค้าที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสู้องศาร้อน พร้อมสาดความ cool ให้ทุกอณูมีแต่ความสุขกับกิจกรรมสุดสนุกคลายร้อนมากมายตลอดซัมเมอร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 เมษายน ที่ห้างโรบินสันทั่วประเทศและทุกช่องทางการช้อปปิ้งออนไลน์สุดสะดวกของห้างค่ะ
อะไรอะไรมา
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาโรบินสันฉ่ำเลยรับซัมเมอร์
วันนี้ฮะ
ครับผมก็ทางห้างโรบินสันนะครับผมตอนนี้เขามีเรียกว่าเป็นแคมเปญครับผมชื่อว่า ROBINSON Hello Summer Chill ครับผมซึ่งจะมีเรียกว่าเป็นอัปเดตเทรนด์แฟชั่นของช่วงซัมเมอร์นี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 24 เมษายนเดือนหน้าเลย ซึ่งเขาก็จะมีแบบพวก แฟชั่นไอเทมแฟชั่นนะครับผมเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆนะครับผมแล้วก็พวก ของแต่งบ้านก็มีเสื้อผ้าสำหรับเด็กก็มีครับผมซึ่งเขาจะจัดทั้ง ไอเทมพิเศษ ทั้งโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ด้วยไม่ได้มีแค่ให้ช้อปปิ้งอย่างเดียว ก็จะมีให้ ลูกค้าที่มาที่ห้างโรบินสันเนี่ยได้ทำกิจกรรมพิเศษต่างๆ ด้วยครับผมความรักครับผม
ว่ายน้ำค่ะ
ไอเทมหลักรับซัมเมอร์ครับผมก็เป็นของผมน่าเป็นพวกกางเกงขาสั้นกับรองเท้าแตะ มันมีเรื่องพวกนั้นมันมีหลายปัจจัยมันเรื่องของสภาพร่างกายสภาพของเราด้วยครับผมใช่ไหม ก็มีบ้างครับผมเดี๋ยวก็มี plan จะไปลงทะเลอยู่ตอนนี้ก็กำลัง ควบคุมอยู่ครับผม โอเคก่อนไปทะเลนะเดี๋ยวขอฝากนิดนึงแล้วกันครับผมกับ ROBINSON Hello Summer Chill นะครับผมที่ เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่มากของทางโรบินสันนะครับผมที่จะ อัปเดตเทรนด์แฟชั่นรับซัมเมอร์ให้ทุกทุกคนเลยนะฮะไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับผมที่โรบินสันทุกสาขาเลย มาเดินที่ห้างโรบินสันกันเยอะๆครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนลดของแฟชั่นต่างๆนะครับผมส่วนลด แคมเปญต่างๆ ทั้งหลาย เรียกว่ามาโรบินสันเนี่ยเขาเป็นห้างที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มอยู่แล้ว นะครับผมก็เรียนเชิญครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึง 24 เมษายนครับ
รับบทเป็น